แก้เกมตามสถานการณ์นะเพื่อนๆนะงานบ่อเหมาวันนี้นะครับ ปลานิลไม่เข้านะครับจระเม็ดกวนนะวันนี้ผมก็เลยใช้สปิวนะครับในการตามหาตัวปลานะก็เล่นเป็นชุดไร้สารเลยนะครับลูกหมุนตัวเดียวนะแต่ชิ่งหน้าเนี่ยผมใช้สายฟูโรนะครับสอง สองเส้นนะเพราะว่าตกจระเม็ดนะครับฟันค่อนข้างคมนะแต่ขอใช้เบอร์สามนะครับก็ใช้ขนมปังนะเป็นเหยื่อนะครับนะฉีดด้วยเขียวเหนือเมฆนะครับเพิ่มความหอมให้เหยื่อนะครับปลาจระเม็ดชอบกินขนมปังนะครับแล้วก็ขนมปังฝุ่นนะผมจับจีบไว้ที่สายนะแน่นๆเลยนะครับนะประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็โยนไปกลางบ่อบ่อเหมาวันนี้นะครับปลานิลของเราไม่เข้าเลยนะครับจระเม็ดกวนนะสปิวนะครับตามหา จัดไปเลยนะครับหนึ่งแต้มนะฮะ ลงเป็นกินนะครับจระเม็ดบ่อนี้นะ
ล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเดินให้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  เอาใหม่ละ โอ้เดิน เดี๋ยวให้ control มันเข้ากลาง control ให้มันอยู่กลางครับไม่ให้มันไป ประคองไว้ประคองไว้เข้าข้างละมา จบแล้ว เดี๋ยวกระปุดแหกระป่อ มานี่ โดดดีเดี๋ยวกระปุดแหกระป่อ จัดไปอีกหนึ่งหน่อยจาเลียเม็ด ไอ้